ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มะหาดไทธารานะครับ ก็ได้จุดกางเต็นท์อยู่ ตรงลานข้างล่าง มหาดไทธาราครับ ก็ภูเขาตรงนู้นครับที่เขาเรียกว่าฟูจิเมืองโอ่ง เดี๋ยว ผมก็จะกางเต็นท์กันแล้วครับ เต็นท์ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ เต็นท์ยืมเพื่อนครับ ยืมเพื่อนหมดเลยครับ เต็นท์เก้าอี้ผ้าปู ยืมเพื่อนมาหมดเลยครับ เดี๋ยว กางเสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งขับสกูตเตอร์เล่นแล้วเดี๋ยว สัก 5:30 6 โมงเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นน้ำครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่า แถวนี้มีอะไร บ้าง ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ข้างหลังผมก็จะเป็น ฟูจิเมืองโอ่งนะครับ นู่น ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนฟูจิมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เขาเรียกอย่างนี้ผมก็เรียกตามครับ ก็เดี๋ยวช่วงเย็นผมจะมาเล่นน้ำพายเรือที่อ่างเก็บน้ำนี้ครับ เดี๋ยว ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะขับสกูตเตอร์เล่นแถวนี้ก่อนครับ ใกล้ๆนี้ก็จะมีวัด อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็มี บ่อน้ำพุร้อน แต่ไม่รู้ว่าปิดกี่โมงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกที ถ้าเข้าไม่ได้ก็คงเข้าแค่ข้างหน้าอุทยานครับ นี่วิวข้างหลัง ที่จริงถนนเส้นนี้มันถ้าช่วงน้ำลดนะครับ มันก็จะเป็น วิ่งผ่านไปได้นะครับ กลางน้ำ วิ่งเลาะไปครับ ไป ออกอีกที่หนึ่ง นู่น ก็ตอนนี้ผมมาช่วงน้ำขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ทางแถวนี้จะมีอะไรน่าโดนบ้าง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อน นะครับ มันร้อนหรือเปล่าวะ นี่ อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนแล้วครับ ตอนนี้เขาห้ามลงกันอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามือไปจุ่มดู มันร้อนหรือเปล่า ร้อนอ่ะ โอ้ยอ่ะน้ำอุ่นเลย น้ำอุ่นนะครับ นี่ครับบ่อน้ำพุร้อน อันนี้บ่อใหญ่นะครับ ปกติ ตอนนี้ เขายังไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำนะครับ เมื่อกี้ลองไป จุ่มน้ำดู เอามือจุ่มน้ำดู น้ำอุ่นๆร้อนๆครับ ก็ตอนนี้เขากำลังปรับสภาพพื้นที่โดยรวมอยู่ครับ หลังจากโควิดน่าจะสวยอะครับ เป็นที่ที่เที่ยว สวย สวยดีครับ